เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งตกร่องน้ำข้างทางพบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ เช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปรานบุรีได้รับแจ้ง พบรถยนต์เก๋งตกอยู่ในร่องข้างทางมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในรถ บนถนนเพชรเกษมสายเก่าปรานบุรีหัวหิน เป็นถนนสองเลนวิ่งสวนเลนกันได้ ห่างจากสะพานต่างระดับบายพาสปรานบุรีประมาณ ห้าสิบ เมตร ปากซอยวังพง ยี่สิบแปด หมู่ สาม ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ที่เกิดเหตุเป็นร่องน้ำข้างถนนลึกลงไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียน กไก่คควาย แปดหกศูนย์ศูนย์ ประจวบคีรีขันธ์ พลิกคว่ำจมอยู่ในน้ำประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายชนกับต้นไม้จนหักภายในรถพบมีร่างติดอยู่ภายใน จึงรีบกันช่วยเปิดประตู ตรวจสอบภายในพบร่างหญิงสาว สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ ใส่กางเกงยีนขายาวสีดำ นอนตะแคงศีรษะจมอยู่ในน้ำเสียชีวิต เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำร่างออกมาจากรถ พบที่ใบหน้าบริเวณคางพบบาดแผลยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร ตรวจตามร่างกายไม่พบแผลแต่อย่างไร พบเอกสารสำเนารถประกันภัยรถยนต์อยู่ภายในรถทราบชื่อนางสาวอชิรยามีมากอายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับสองสองหนึ่งสาม หมู่ สาม ตำบลเขาน้อย อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากการสอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามร้อย เมตร เมื่อประมาณตีหนึ่งกว่าได้ยินเสียงดังโคมหนึ่งครั้ง ตกใจตื่นขึ้นมาพร้อมกับสามีแต่ไม่กล้าออกมาดูเพราะมืดมาก ตอนเช้าได้ยินเสียงรถมูลนิธิวิ่งมาจอดอยู่ไม่ไกลจากบ้าน จึงได้เดินออกมาดูก็ทราบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีคนเสียชีวิต ในเบื้องต้นคาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวน่าจะมาจากทางอำเภอหัวหิน เพื่อกลับบ้านที่อำเภอปรานบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุฝนตกหนัก อาจทำให้รถยนต์เกิดเสียหลักตกลงไปในร่องน้ำข้างทางพลิกคว่ำ ทำให้คนขับศีรษะจมน้ำเสียชีวิตดังกล่าว